สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 16 สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนออะไรยังไงงานนี้คาร์เวิร์สบรวินเปิดใจตื่นเต้นร่วมทัพกับยูงทองนะผีก็ชวดจนได้เมื่องานนี้โดมินิกคาร์เวิร์ตโรวินกองหน้าป้ายแดงของลีดส์ยูไนเต็ดนะฮะได้เผยว่าตนนั้นตื่นเต้นเป็นอย่างมากและก็พร้อมเต็มสูบจะลงช่วยทีมหลังจากที่เซ็นสัญญาร่วมทีมอย่างเป็นทางการกองหน้าในวัย 28 ปีหมดสัญญากับเอเวอร์ตันและก็ได้กลายมาเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์หลังจากที่มีข่าวกับหลายสโมสรสุดท้ายเป็นยูงทองที่ได้ตัวไปร่วมทีมโดยคาร์เวิร์ตโรวินได้กล่าวผ่านทาง LUTV บอกว่าผมตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลยนะมันเปรียบเสมือนกับการเปิดเทอมวันแรกที่โรงเรียนเลยผมรู้สึกเหมือนเป็นเด็กอีกครั้งกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆและก็แทบจะรอไม่ไหวที่จะได้ลงเล่นและก็เป็นตัวแทนของสโมสร สำหรับผมแล้วนี่คือสโมสรฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่และก็มีแฟนบอลที่ยอดเยี่ยมผมเคยเล่นที่เอลแลนด์โรดมาก่อนแล้วและผมจำได้เลยนะว่าเสียงเชียร์ของแฟนบอลดังขนาดไหนและแฟนบอลสุดยอดมากแค่ไหนมันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะเป็นส่วนหนึ่งและผมก็ได้พูดคุยกับผู้จัดการทีมมาก่อนหน้านี้ด้วยเราคุยกันด้วยดีและเขาก็เป็นกองหน้าตัวเป้ามาก่อนในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะเขาแค่อธิบายว่าชีวิตกองหน้าตัวเป้านั้นเป็นยังไงและเขาก็ทำให้ผมรู้สึกรู้เข้าใจและมาทำให้ผมตื่นเต้นมากที่จะได้ร่วมงานกันวิธีการในการจัดทีมและก็วิธีการเตรียมความพร้อมเมื่อฤดูกาลที่แล้วเป็นอะไรที่ดึงดูดผมในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็น่าเสียดายนะฮะน่าจะซื้อมาเป็นอะไรก็พอแล้วเพราะว่าเขาเองนั้นก็หมดสัญญาแล้วคิดว่าถ้าต่อรองของค่าแรงสักหน่อยน่าจะได้ตัวมาแบบฟรีๆน่าเสียดายเหมือนกันนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแมนยูส่อซดแห้วอะไรเนี่ยเมื่อกุนซือไบรตันมั่นใจเกินร้อยบาเรบาไม่ย้ายอย่างแน่นอนเมื่องานนี้แมนยูส่อจะซดแห้วเมื่อฟาเบียนเซเรเฮอร์กุนซือไบรตันมั่นใจเกินร้อยว่าบาเรบาไม่ย้ายไปไหนนะจ๊ะเมื่องานนี้ฟาเบียนเชอร์เซเลอร์เฮดโค้ชของไบรตันแสดงความมั่นใจแบบเต็มร้อยว่าคาร์ลอสบาเรบากองกลางตัวรับชาวแคเมรูนจะอยู่เป็นกำลังสำคัญของทีมต่อไปแม้จะตกเป็นเป้าหมายหลักของแมนยูทีมร่วมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้ก็ตามที โดยฟาเบียนเทลเซเลอร์ได้กล่าวในความมั่นใจสุดๆว่าเขานั้นจะอยู่ต่อผมเองไม่เห็นนะว่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนไปเลยสิ่งเดียวที่เปลี่ยนก็คือเขาเพิ่งไปตัดผมมาใหม่และเขาก็กำลังสนุกอยู่กับการเล่นให้กับไบรตันสำหรับบาเรบาแล้วนกนวลยืนยันได้เลยนะว่าจะยอมปล่อยตัวก็ต่อเมื่อได้รับข้อเสนอไม่น้อยกว่า100ล้านปอนด์ขณะที่สื่อจอมแฉเปิดเผยว่าแมนยูจะเปลี่ยนเป้าหมายไปที่มอร์แทนยูสมันกองกลางทีมชาติเดนมาร์กศิษย์เก่าของกุนซือบริเบนอาโมริมในทีมสปอร์ติ้งลิสบอนหากว่าพลาดคาร์ลอสบาเรบาจริงในครั้งนี้โอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้100ล้านปอนด์นะฮะไปเอาทางด้านของทางฝั่ง ทางด้านเด็กเก่าของบริเวณอาโมริมมาดีกว่าน่าจะคุ้มมากกว่าเอามาปั้นที่พรีเมียร์ลีกกันดีกว่าไหม เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเปิดซีซั่นฟัดกันเลือดสาดอย่างแน่นอนเบอร์บาตอฟรับเสียดายที่ไม่เห็นโยเคเรชมาที่แมนยูแต่ไปซบปืนใหญ่อาร์เซนอลซะอย่างนั้นโดยดิมิชาเบอร์บาตอฟระบุว่าเซ็งพอสมควรที่วิกเตอร์โยเคเรชเลือกไปอยู่กับอาร์เซนอลมากกว่าที่จะมาแมนยูพร้อมบอกว่าการดวลกันระหว่างทั้งสองทีมในนัดแรกของซีซั่นน่าจับตาดูที่สุดแล้วมากกว่าทุกคู่เลยก็ว่าได้โดยดิมิชาเบอร์บาตอฟนะฮะอดีตยอดกองหน้าของฝั่งแมนยูเองนั้นยอมรับนะว่าเสียดายที่วิกเตอร์โยเคเรชเลือกที่จะย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลในครั้งนี้โดยโยเคเรชเองเคยเป็นเป้าหมายของทั้งอาร์เซนอลและก็แมนยูก่อนที่เขาเองนั้นจะซบปืนใหญ่ซึ่งนั่นก็ทำให้ปีศาจแดงหันไปทุ่มเงินในการดึงตัวเบนจามินเชสโกมาแทนโดยที่มันเหมือนตลกร้ายพอสมควรเพราะว่าตัวของเชสโกก็เป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลในครั้งนี้เช่นกันโดยโบบาตอฟเปิดเผยกับอาโบราสื่อของโปรตุเกสบอกว่าตอนอยู่ในโปรตุเกสเองเขาทำผลงานได้อย่างสุดยอดเป็นอย่างมากต้องยอมรับนะว่าผมอิจฉานิดหน่อยที่จริงจะบอกว่าผมเศร้าและก็ผิดหวังก็ยังได้เพราะเขาเองนั้นไม่เลือกมาอยู่กับแมนยูทั้งที่มันมีโปรตุเกส connection แท้ๆแต่เขาเลือกที่จะไปอยู่กับอาร์เซนอลซะอย่างนั้นแน่นอนว่าในมุมมองหนึ่งผมเข้าใจได้ดีนะว่าทำไมเขาตัดสินใจแบบนั้นเพราะว่าอาร์เซนอลกำลังเล่นได้ดีมากเลยไงได้มีการผ่านบอลไปเรื่อยๆด้วยในขณะนี้เพื่อจะหาพื้นที่ว่างกันไว้ได้เก่งอย่างทางด้านของมิเกลอาร์เตต้าคือลูกศิษย์ของเป๊ปกวาร์ดิโอลาและเขาเองก็ให้ทีมเล่นด้วยสไตล์นั้นซึ่งเขาจะไม่มีวันเปลี่ยนรูปแบบการเล่นในครั้งนี้ด้วยโดยนักของฝั่งโยเคเรชเองก็เรียกว่าจะมีโอกาสแจ้งเกิดกับที่นั่นและก็เกมแรกของฤดูกาลก็ถือว่าเป็นบททดสอบของทุกคนอาโมริมก็ดวลกับอาร์เตต้าแมนยูเองก็เผชิญหน้ากับอาร์เซนอลโยเคเรชก็ดวลกับเชสโกซึ่งเป็นนักเตะเบอร์ 9 คนใหม่ของแมนยูคุณจะเห็นได้เลยนะว่ามันมีการดวลที่น่าสนใจหลายจุดในครั้งนี้เลยทีเดียวเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้มาเรสกายืนยันชัดเจนแล้วว่าแจ็คสันนั้นเตรียมที่จะย้ายทีมได้เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งเอนโชมาเรสกานะฮะผู้จัดการทีมเชลซียืนยันแล้วว่าแจ็คสันกองหน้าได้รับอนุญาตให้ย้ายออกจากทางทีมในครั้งนี้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยสิงห์บลูเองก็เรียกว่าเสริมผู้เล่นนะฮะแนวรุกอย่าง แข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฝั่งเลียมดีดัฟเจ้าเปโดเจมี่เกรเซนและก็เอสเตวาบวกกับร่างตัวหลักที่มาทำให้สถานการณ์ของแจ็คสันมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นบอกว่าไม่มีที่ให้ลงในครั้งนี้ในขณะที่ทีมเตรียมที่จะเปิดซีซั่นเกมแรกวันอาทิตย์นี้เจอกับทางด้านของคริสตัลพาเลซทางด้านของฝั่งนายใหญ่ชาวอิตาเลียนยืนยันแล้วว่าแจ็คสันเองนั้น ไม่อยู่ในแผนและสามารถที่จะย้ายทีมได้คุณรู้สถานการณ์อยู่แล้วตลาดซื้อขายผู้เล่นยังคงเปิดอยู่เขาสามารถย้ายทีมได้และเราจะรอดูกันต่อไปตอนนี้เราก็มีปีกขวา2คนเปโดเนโตรและก็เอสเตเบลเราเองนั้นมีกองหน้าเบอร์9 2คนเรียมดิลฟและก็เจาเปโดส่วนดิโก้แจ็คสันเองก็ยังอยู่กับเราคุณรู้สถานการณ์ในครั้งนี้ได้ดีนะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าบอกได้เลยนะว่าย้ายทีมได้เพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะผมว่าจะย้ายไปยังไง แต่เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแฟนผีจะว่ายังไงเมื่ออาโมริมเปรยเตรียมจะโยกตำแหน่งใหม่ให้กับทางด้านของเมสันเมาส์ในครั้งนี้โดยรูเบน อาโมริมกุนซือของฝั่งแมนยูเองก็เปิดเผยว่าอาจที่จะพิจารณาในการที่จะใช้เมสันเมาส์ขยับถอยจากตัวรุกลงไปเป็นหนึ่งในตัวเลือกแดนกลางหากสโมสรไม่สามารถที่จะหากองกลางคนใหม่เข้ามาเสริมทีมได้ในช่วงเสมอนี้โดยฤดูกาลนี้ทัพปีศาจแดงเดินหน้าในการเสริมแกร่งแนวรุกเต็มที่หลังคว้าตัวมาติอุสกุนยาไบรอันเอเบโมและก็เบนจามินเชสโกมาสู่ทีมโอลด์แทฟฟอร์ดพร้อมกับผลักดันดาวรุ่งอย่างจีเอโกเบรออนขึ้นมาเป็นกำลังเสริมตำแหน่งแบ็กซ้ายอย่างไรก็ตามปัญหาใหญ่ในแผงมิดฟิลด์ยังคงไม่ได้รับการแก้ไขโดยที่ฤดูกาลก่อนแมนยูเจอกับปัญหาความฟิตและก็สปีดของเกมโดยกาเซมิโร่ที่ไม่อาจจะรับมือกับความเข้มข้นของพรีเมียร์ลีกได้ขณะที่คอบบี้เมโนกับมาเดลอูกาเต้เองนั้นยังคงไม่สามารถจะ เรียกว่าสร้างคู่หูแดนกลางที่มั่นคงส่วนทางด้านของฝั่งโทบี้ครอยเยอร์ก็ถูกปล่อยยืมไปเวสต์วิดอัลเบียนทำให้บรูโน่ เฟอร์นันเดสอาจถูกใช้งานในบทบาทที่ต่ำลงกว่าเดิมในครั้งนี้ก็เป็นได้โดยทีมเคยพยายามจะดึงคาร์ลอส บาเรบามิดฟิลด์ดาวรุ่งของไบรตันแต่ว่าดันติดตรงที่ค่าตัวมหาศาลนะฮะซึ่งเดอะซีเก้าเองก็ตั้งไว้เกินอยู่ที่100ล้านปอนด์จะทำให้แมนยูเองนั้น เรียกว่าถอนตัวจากเดียวนี้และมีข่าวเชื่อมโยงกับทางด้านของมาร์เทน ฮุสมานของสปอร์ติ้งลิสบอนแต่จนถึงตอนนี้ยังคงไม่มีความคืบหน้าที่ชัดเจนในครั้งนี้สักเท่าไหร่นักท่ามกลางความที่ไม่แน่นอนเรื่องการเสริมทัพแดนกลางอาโมริมมองว่าเมาส์อาจจะเป็นคำตอบชั่วคราวโดยเจ้าตัวยืนยันแล้วว่าพร้อมใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในครั้งนี้โดยผมพอใจกับนักเตะที่เรามีเป็นอย่างมากทุกคนเองก็ทำผลงานได้อย่างที่ดีมากเลยนะและสามารถช่วยให้เรานั้นลุ้นชนะได้ทุกเกมอาโมริมได้กล่าวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกกับอาร์เซนอลบางทีเมสันเมาส์อาจจะเล่นตำแหน่งนั้นคือกองกลางเพื่อจะสร้างความแตกต่างแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเราเองจะได้เห็นคำตอบในฤดูกาลนี้ในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ